กลุ่ม 6 พนักงานวิชาชีพเทคนิคระดับ 3-9 นายภัทรพลข้องใจ พนักงานช่างระดับ 3 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอนาโพ
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลข้องใจ ตำแหน่งพนักงานช่างระดับ 3 สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ PEA องค์กรชั้นนำที่ทันสมัยนี้ ผมได้นำความรู้ความสามารถ ศักยภาพและประสบการณ์ที่สั่งสมมามาใช้ในการพัฒนางานด้านระบบไฟฟ้า โดยมีนโยบายของท่านผู้ว่าการเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงาน โดยได้คิดค้นนวัตกรรมชุดบันทึกข้อมูลระบบไฟฟ้าพร้อมระบบแจ้งเตือน จนได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับเขตกฟช 3 รางวัลเหรียญทองแดงระดับองค์กร ในปี 2562 ในงานแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ปี 2562 ได้นำเสนอผลงานองค์ความรู้ OPK OPA จัดบูธแสดงผลงานในงาน PEA Con and Innovation 2019 และได้บันทึกข้อมูลนวัตกรรมลงฐานข้อมูลสิ่งประดิษฐ์ขององค์กร ทั้งนี้นวัตกรรมที่ได้ทำยังสามารถนำมาใช้งานกับแผนปฏิบัติการหม้อแปลง Type 4 หม้อแปลง unbalance เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอนาโพ ยังได้เป็นการไฟฟ้านำร่องในการใช้ระบบ Mobile Workforce มาใช้ในงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง เพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับทราบถึงสถานะในการแก้กระแสไฟฟ้าของช่าง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่องค์กร ระบบ Modern Warehouse เพื่อจัดการพัสดุคงคลังให้มีพัสดุอุปกรณ์ในการใช้งานอย่างเพียงพอ ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงาน ผมพร้อมที่จะพัฒนาตนเอง เปิดรับสิ่งใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พนักงานท่านอื่นต่อไป